สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเอ่อลองไปสำรวจเรื่องราวของกงไกรลาศกันนะครับ เป็นชุมชนเก่าแก่เลย ริมแม่น้ำยมที่สุโขทัย
ค่ะกงไกรลาศเนี่ยน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่วิถีชีวิตผูกพันกับสายน้ำจริง ๆ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ก็เป็นบทความเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่เลยค่ะ
ครับผม เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาเจาะลึกกันว่า ชื่อกงไกรลาศเนี่ยมันมาจากไหน แล้วก็เกาะกงคืออะไร เรื่องหลวงพ่อโตวิหารลอยอีก
ใช่ค่ะ รวมถึงพวกประเพณีวิถีชีวิตที่เกิดจากแม่น้ำยมเลย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันว่าเขาปรับตัวกันยังไงบ้าง
เริ่มที่แกนหลักก่อนเลย แม่น้ำยมเนี่ยสำคัญกับกงไกรลาศยังไง แล้วชื่อกงไกรลาศเองล่ะครับ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อ๋อ แม่น้ำยมก็เหมือนเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยค่ะ หล่อเลี้ยงชุมชนนี้มาตลอด ส่วนชื่อกงไกรลาศเนี่ยเอ่อมีปราชญ์ท้องถิ่นครูเคียงชำนิ ท่านเคยอธิบายไว้นะคะ ว่ามันมาจากลักษณะพื้นที่ที่แม่น้ำยมมันไหลโอบ เกือบจะเป็นวงกลมเลย เหมือนกรงดักปลานะคะ
อ๋อครับครับ นึกภาพออก เหมือนตัวกอไก่ โค้ง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น หรือบางทีก็อาจจะมีการขุดคลองลัดเชื่อมกันทำให้ตรงกลางมันกลายเป็นเกาะ ชุมชนดั้งเดิมเขาก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
ๆ แปลว่าชื่อก็สะท้อนภาพน้ำโอบล้อมตั้งแต่แรกเลยนะครับ น่าสนใจดี แล้วเกาะกงที่เมื่อก่อนเป็นศูนย์กลางราชการเหรอครับ ตอนนี้เป็นยังไง
อ่าใช่ค่ะ เกาะกงเคยเป็นที่ตั้งที่ว่าการอำเภอจริง ๆ แต่ว่าเจอปัญหาน้ำท่วมบ่อยๆ แล้วก็น้ำเซาะตลิ่งพัง ก็เลยต้องย้ายออกไป
อ๋อ ย้ายไปแล้ว
ค่ะ ปัจจุบันเกาะกงก็เป็นที่ราชพัสดุไปแล้วค่ะ บ้านเรือนเหลือไม่เยอะ ประมาณสักสิบหลังคาเรือนได้ แต่ก็น่าสนใจนะคะ เพราะบ้านส่วนใหญ่ต้องสร้างเป็นเสาสูงๆเพื่อหนีน้ำท่วม
ครับผม ก็คือปรับตัวกันไป
ใช่ค่ะ พอหน้าฝนน้ำหลากมานี่การเดินทางหลักคือต้องใช้เรือเลย รถยนต์นี้ต้องเอาไปจอดฝั่งตรงข้ามที่วัดกงไกรลาศ
พอต้องปรับตัวกับธรรมชาติแบบนี้ เรื่องที่พึ่งทางใจก็สำคัญนะครับ ที่วัดกงไกรลาศก็มีเรื่องดังเรื่องหลวงพ่อโตวิหารลอยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วัดกงไกรราชนี่เป็นศูนย์รวมใจของคนที่นี่เลย ส่วนหลวงพ่อโตวิหารลอยเนี่ย ท่านเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปรางมารวิชัยศิลปะท้องถิ่นนะคะ สมัยอยุธยาที่ได้ชื่อนี้มาเพราะว่ามีเรื่องอัศจรรย์ตอนน้ำท่วมใหญ่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็อีกทีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
ครับ ยังไงครับ
คือน้ำท่วมหนักมาก แต่ว่าน้ำไม่ไหลเข้าท่วมในวิหารเลย ทั้งทั้งที่พื้นวิหารก็ระดับเดียวกับพื้นดินรอบๆ นั่นแหละค่ะ
โอ้โห จริงเหรอครับ
ค่ะ ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก